อนาคตของราคาข้าวเปลือกนะครับไม่รู้อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวนานะครับผมในฐานะที่เป็นชาวนานะครับก็ต้องทำนานะครับเพราะเราคือชาวนานะครับถึงแม้น้ำมันนะครับลิตรละกี่บาทแพงปุ๋ยราคาแพงนะครับ ก็ต้องทำนาเพราะข้าวเป็นสิ่งสำคัญของชาวนาครับไปให้ชาวนาไปประกอบอาชีพอื่นทำอย่างอื่นครับพอทำกันเยอะๆแล้วนะครับราคาก็ตกต่ำนะครับอาชีพชาวนานะครับตกสู่รุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับมาสู่รุ่นเราครับพี่น้องครับต่อให้ปัจจัยต้นทุนการผลิตเพิ่มทุกปีเราก็ยังทำนาเพราะว่าเราคือชาวนาครับพี่น้องครับ ปีนี้สินค้าการเกษตรนะครับราคาร่วงทุกชนิดครับพี่น้องครับราคาข้าวราคาแตงโม ราคามะม่วงราคามันราคาปาล์มรวมไปถึงยางพาราครับพี่น้องครับ ราคา ตกต่ำเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูกาลนาปีนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายจังหวัดนะครับหลายพื้นที่นะครับต่างเร่งลงมือทำนาครับพี่น้องในฤดูกาลใหม่แล้วครับพี่น้องครับแม้จะต้องแบกภาระต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับต้องฝากผู้มีอำนาจนะครับเร่งแก้ปัญหาพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับอย่างจริงจังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกทั่วประเทศครับประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าสดนาปรังครับราคาลดลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย ถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้ราคาลดลงครับรับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ ห้าพันเก้าร้อย บาทถึง หกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทนะครับราคาปรับลดลงครับรับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ หกพันหนึ่งร้อย บาทถึง หกพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ หกพันห้าร้อย บาทถึง หกพันเก้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หกพันสี่ร้อย บาทถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับราคาปรับลดลงครับรับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ หกพันหกร้อย บาทถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ หกพันสามร้อย บาทถึง หกพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ ห้าพันแปดร้อย บาทถึง หกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ หกพันสี่ร้อย บาทถึง หกพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับพี่น้องทางภาคใต้นะครับรับซื้อตันละ หกพันสองร้อย บาทถึง หกพันหกร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเจ้าปัจจุบันนี้ครับราคาเท่ากับ ต้นทุนการผลิตแล้วพี่น้องครับเมื่อเฉลี่ยต้นทุนการผลิตต่อไร่นะครับตกไร่ละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อไร่ครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนาปรังครับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับวันนี้ราคาคงที่นะครับไม่ขยับครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันสองร้อย บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ เก้าพันสามร้อย บาทถึง เก้าพันหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเชียงรายครับทางภาคเหนือนะครับรับซื้อตันละ เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน ราคาข้าวเปลือกเหนียวนาปรังครับเป็นราคาข้าวเปลือกแห้งครับวันนี้ราคาคงที่ไม่ขยับครับพี่น้องครับทางภาคเหนือนะครับจังหวัดลำพูนรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดน่านรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันทางภาคอีสานของเราครับจังหวัดขอนแก่นครับรับซื้อตันละ เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตันราคาข้าวเปลือกเหนียวกขหกนาปีครับพี่น้องครับความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับราคาไม่ขยับครับวันนี้ครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดเลยรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นราคาข้าวเปลือกหอมมะลินาปีนะครับเป็นราคาข้าวแห้งครับพี่น้องครับ ราคายังคงที่ครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทต่อตัน ส่วนราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางครับที่เพาะปลูกอยู่นะครับเป็นข้าวนาปีครับพี่น้องครับที่โรงสีสถานที่รับซื้อ รับซื้อตอนนี้นะครับมีอยู่สองจังหวัดครับพี่น้องครับทางสุโขทัยนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทต่อตัน ทางจังหวัดสระแก้วนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันพี่น้องครับไม่รู้ว่าราคาข้าวต่อจากนี้ไปอนาคตข้างหน้านะครับข้าวนาปีนะครับราคาจะดีหรือไม่ดีนะครับราคาปุ๋ยจะถูกหรือแพงครับพี่น้องครับต้นทุนการทำนาของพี่น้องเกษตรกรครับสูงขึ้นเรื่อยๆครับทุกปีครับพี่น้องครับแต่ราคาข้าวกลับต่ำลงเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ